Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
อ่านะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับคนที่เล่นดุมสูตรนะครับ ตัวนี้เป็นงานอัปเกรดล็อกสเปคใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะใช้เป็นของนี่นะครับโยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับ ทีนี้คือล็อกสเปคคือยังไง คือความยาวสามารถสั่งเราทำกำหนดได้นะครับ เพราะตอนนี้เราสามารถทำเกลียวซี่เองได้แล้วนะครับ เราทำได้มานานแล้วครับ แต่สเปคสี่มิลนี่เราเพิ่งทำได้นะครับสำหรับท่านใดที่จะขึ้นล้อนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องซี่ติดต่อเรามาได้นะครับ เราจะทำการขึ้นซี่ใหม่ให้ท่านนะครับ ตัวนี้ใช้ก้านโตสี่มิลหัวเบอร์แปดนะครับสำหรับงานโยโกซูเปอร์เซเว่นครับ แบรนด์ซี่เราจะมีให้เลือกอยู่สองแบรนด์นะครับ ตัวนี้ที่เราใช้ก็คือของโยโกครับโยโกซูเปอร์เซเว่นอีกตัวหนึ่งจะเป็นของโอซากินะครับ ก้านโตสี่มิลกับสามมิลครึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะตัดทำเกลียวนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นดุมจาก เค เอ็ก Indo นะครับ ดุม เค เอ็ก Indo เรามีสเปคล็อกตายตัวนะครับ จะใช้กับขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะใช้อยู่ สาม เบอร์ในดุม หนึ่ง ชุดล้อ หนึ่ง วงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดให้ดู
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a
อ่านะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้เครื่องรีดอัตโนมัตินะครับ ใช้สำหรับงานทำเกลียวซี่ลวดโดยเฉพาะนะครับ เป็นเครื่องที่เราสั่งสร้างมาโดยพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะทำการรีดนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
อ่านะ ครับ นี่หลังจากที่เรารีดเกลียวออกมาเสร็จแล้วนะครับ จะได้เกลียวอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับสำหรับท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องซี่ลวดนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ สามารถขันเข้าไปได้อย่างนี้ลื่นๆอย่างนี้นะครับ เราตั้งสเปคมานะครับ สามารถสั่งเราได้นะครับว่าต้องการก้านโตสามมิลครึ่ง หรือว่าก้านโตที่สี่มิลนะครับ เรามีสองขนาดให้เลือกนะครับ จะเป็นหัวตรงดุมสูตรหรือจะเป็นหัวงอ ติดต่อมาครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ งานล็อกสเปคสั่งสร้างพิเศษที่นี่ที่เดียวนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.